เรื่องเรื่องที่ทรงประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยญยโอ้ครูไทยในแดนแหลมทองเหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบนไปให้ใครเข้ามองครูนั้นยังลำหงในเกียรติของตนเสมอ ำงานจังสุดกันนานในป่าพงไพรถึงจะไกลก็เหมือนไกลเร่งดูดไปให้ทันเวลากลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยลุ่มตาครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน เจียนจะสายจนได้เวลาเห็นสิตรอยพร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอนไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้หยอ่อนสะทน ืของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นดวงใจงานที่ทำก็ยิ่งใหญ่สร้างจากไใจให้วัฒนาะฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยนักหนายัางสู้ทนุูส่าสั่งสอนสิทธิ์มาเป็นลา แต่ครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเหมือนใจวังสิ่งเดียวคือขอให้ของไทยในพื้นท่านี้ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้พองสีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตากตร